สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับมาฟังเรื่องราวที่เป็นความเร้นลับเกี่ยวกับผีผีสางๆกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบครับ เรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบนั้นก็คนไทยนั้นก็คุ้นเคยนะ เพราะว่าก็มีภาพยนตร์ออกมาอยู่หลายภาคด้วยกันผมก็ดูครับ บางครั้งก็ดูตลกดีนะครับเพราะว่าภาพยนตร์ไทยเนี่ยนำเรื่องราวนี้ก็มาทำเป็นหนังตลกด้วยแล้วก็ดูน่ากลัวด้วย แล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับตำนานเรื่องราวผีปอบนี่มาช้านานแล้ว ตำนานเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า ต้นกำเนิดจาก การเป็นผีปอบนั้นเกิดจากผู้ที่มีวิชาเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือมนต์ดำจนแก่กล้าวิชา สามารถใช้อำนาจอันเข้มขลังจากวิชาเวทมนต์คาถาไปกระทำร้ายผู้อื่น เช่นทำเสน่ห์ยาแฝดฝังรูปฝังรอยเสกหนังควายเสกตะปูเข้าท้องเป็นต้น หรือใช้มนตราเนี่ยบังคับให้วิญญาณต่างๆหรือภูตผีปีศาจเข้าไปสิงคนอื่น ซึ่งในเรื่องของวิชาไสยศาสตร์นั้น มักจะมีข้อห้ามข้อปฏิบัติกำกับไว้ด้วย ผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ จะต้องระวังไม่ให้ละเมิดข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติโดยเด็ดขาด หากกระทำผิดข้อห้าม จะเกิดโทษหนักแก่ผู้ใช้วิชานั้นๆ ในเรื่องของการผิดครู วิญญาณบรมครูจะลงโทษให้กลายเป็นผีปอบหรืออีกประการหนึ่งของผู้ที่กลายเป็นปอบก็คือเล่นคาถาอาคมอย่างคลั่งไคล้และใช้ความขลังแห่งวิชาไสยศาสตร์หรือมนต์ดำไปทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ที่ตนเองได้กระทำลงไป กระทั่งไม่สามารถที่จะควบคุมอาถรรพ์ของไสยเวทที่ตนเองถือไว้ได้ จึงส่งผลให้อาถรรพ์ย้อนกลับเข้าตัวเองกลายเป็นผีปอบในที่สุด ผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงหรือชาวอีสานจะเรียกว่าปอบเข้าจะมีอาการแตกต่างกันไปบางคน บางคนก็จะมีอาการ แสดงอาการที่ดุร้ายนะบางคนก็จะซึมเศร้า คล้ายกับป่วยไข้อย่างหนักบางคนก็จะร่ำไห้รำพึงรำพันต่างๆนานา ไม่ว่าจะมีการแสดงอาการอย่างไรผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่ เรียกร้องให้นำอาหารสุดๆดิบๆเนี่ยมาให้กิน แล้วก็กินด้วยความตะกะมูมมามอย่างผิดปกติ และเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบนี้ ผมก็ได้ไปอ่านหนังสือของหลวงตามหาบัวครับ แล้วก็มีบันทึกเกี่ยวกับผีปอบไว้ด้วย ผมก็เห็นว่าน่าสนใจดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกครับก็เลยนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ซึ่งในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2493 เป็นช่วงที่หลวงตามหาบัว ท่านได้ไปพักอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร ที่นั่นท่านได้พบคุณหมอเจริญวัฒนสุชาติ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญา และก็เตรียมตัวที่จะบวชพระครับ วันหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาสนทนาธรรมกับคุณหมอเจริญ หลังจากที่พูดคุยกันได้สักครู่ใหญ่ๆ ก็มีเรื่องราวสนทนาว่า ผู้หญิงคนนั้นยอมเปิดเผยว่าตนเองเป็นผีปอบ ในตอนนั้นหลวงตามหาบัวท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย และท่านก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ตามที่ชาวบ้านได้บอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นผีปอบ มีผีปอบมาสิง มันมีอยู่จริง เพราะคุณหมอเจริญก็ได้ซักถามผู้หญิงคนนั้นอย่างละเอียดถึงเรื่องราวที่ต้องเป็นผีปอบ และผู้หญิงคนนั้นก็เล่าความจริงอย่างไม่ปิดบัง ไม่กลัวว่าใครจะทำอันตรายใดๆเลย ผู้หญิงคนนั้นได้เล่าว่า ถ้าวันไหน ผีปอบที่สิงอยู่เกิดความหิว จะรู้สึกว่าภายในตัวนั้นจะกระวนกระวาย ฝ่ายคนที่ถูกผีปอบเข้าสิง ก็จะมีความไม่สบายใจ กลัวว่ามันจะไปกินไก่กินสัตว์เลี้ยงชาวบ้าน ถ้าเจอหมอผีเก่งๆที่ไล่มา ก็จะวิ่งกลับมาบ้าน เข้าสิงเจ้าของเดิม แต่ถ้าเจอหมอผีไม่เก่ง ก็จะกินจนอิ่ม แล้วก็จึงกลับเข้าเจ้าของเดิมเช่นกัน เมื่อกินอิ่มแล้ว เมื่อกลับมาเข้าสิง ก็จะรู้สึกว่าง่วงนอนทั้งวัน แต่ถ้ารู้สึกหิวอีกครั้ง ก็จะเกิดความกระวนกระวายภายในตัวของผู้ถูกสิงนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็เล่าเรื่องราวถึงมูลเหตุที่ต้องเป็นปอบให้ฟังว่า เพราะเคยไปทำพิธีสักว่านที่เขาเรียกว่าว่านกระจาย สักไว้ที่กลางกระหม่อม เพื่อความอยู่ยงคงกระพันแทงไม่เข้า ฟันไม่เข้า หรือปืนยิงไม่ออก ด้วยเพราะการที่ไปสักว่านนี่แหละ จึงเป็นเหตุให้เป็นปอบ และหญิงคนนั้นก็เล่าว่า เมื่อสักว่านแล้วจะต้องทำการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามระเบียบ ในการดำเนินชีวิตอย่างเคร่งครัด ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะเกิดวิชาเข้าตัวกลายเป็นปอบได้ ก็คือว่าไม่ให้กินเนื้อดิบ ไม่ให้กินปลาดิบ หรือไม่ให้ลอดเครือกล้วยเป็นต้น และสิ่งที่เขาห้ามก็ไม่ปฏิบัติตาม แต่ไปกินเนื้อดิบปลาดิบ จึงเป็นเหตุให้วิชาเข้าตัวกลายเป็นปอบ ถ้าเจอหมอผีเก่งๆเขาก็จะจับมัดด้วยเชือกระกำ ซึ่งเป็นเชือกลงอาคม แล้วก็จะซักถามว่าเป็นใครมาจากไหน ใครเป็นเจ้าของ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดเป็นฉากๆเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดเลย ฝ่ายคุณหมอเจริญก็ถึงกับตะลึงในเรื่องราวที่เกิดขึ้น และขอดูหลักฐาน การสักที่กระหม่อมก็พบว่ามีอยู่จริงๆ ฝ่ายหลวงตามหาบัว ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ ก็ได้รับฟังเรื่องราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าแปลกดี แล้วก็เชื่อว่าเรื่องราวนี้มีอยู่จริงๆ เพราะว่าหลักฐานนั้นก็ชัดเจน แล้วก็ เล่ามานี่มีหลักฐานครบเลยแล้วก็มีการสักยันต์การกระหม่อมจริงๆเรื่องราวนี้ครับก็บันทึกอยู่ในหนังสือนะหลวงตามหาบัวได้เขียนไว้ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังนะ ก็เป็นเรื่องราวประดับความรู้ไปแล้วกันครับก็ไม่ได้เป็นธรรมะอะไรนะแต่ก็คือว่าวิชาไสยศาสตร์ต่างๆนั้น ก็น่าจะมีอยู่จริงครับ วิชาที่เป็นเดรัจฉานวิชาอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ ไม่ควรไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าวิชาพวกนี้เมื่อเราไม่ปฏิบัติตาม กฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเนี่ย ก็จะเกิดการเข้าตัวแล้วก็เกิดเรื่องราวที่ไม่เป็นมงคลต่อตัวเราเองด้วยแล้วก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้นด้วยครับ ผมเคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เคยเจอเช่นกันครับ ในเมื่อสมัยที่หลวงพ่อปานก็ยังอยู่ตอนนั้นนะ ผมก็เคยเล่าไว้แล้วเป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมได้ฝึกเล่าเรื่อง ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าชัดเจนเลยว่ามีผีปอบจริงๆสำหรับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบก็มีเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าผมก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ตำนานเรื่องราวต่างๆมาให้รับฟังกันสามารถกดติดตามผมได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ช่อง FaithThaiStory ครับแล้วก็ติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ครับที่เพจภารกิจเที่ยววัด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ